สองชั้นนี้บอกตามตรงว่าเก็บอะไรแม่ก็ลืม คือเก็บแล้วก็ปิดตลอดรองเท้าบัลเล่ช้อนกินข้าวอันแรกของเฌอแตมตอนนี้เฌอแตมโตมากแล้วค่ะชุดเดรสเฌอแตมก็เลยยาวมากทุกคนดูยาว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 ลงมาปิดชั้นข้างล่างทำให้ชั้นล่างเปิดยากมากแต่ปัญหาก็คือต้องหาที่วางของเหล่านี้ทั้งหมดแล้วตู้เสื้อผ้าเราก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้เองค่ะทุกคนหรือว่าเราจะต้องย้ายเข้าไปไว้ในห้องน้ำ ทุกคนคะตอนนี้แม่อยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือว่าห้องแต่งตัวของเฌอแตมนะคะคือเฌอแตมก็เริ่มบ่นว่าตู้เสื้อผ้าเขาไม่มีที่ไว้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ของเต็มของแน่นเต็มไปหมดอยากจะเคลียร์อยากจะจัดใหม่วันนี้แม่ก็เลยจะมาจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ให้เฌอแตมค่ะก่อนจะไปจัดตู้เสื้อผ้าใหม่เรามาดูก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงเข้ามานี่ก็เจอชั้นวางกระเป๋าห้อยกระเป๋าแล้วก็ตู้ใส่ผ้าต่างๆแอะมีอะไรแพลมออกมาด้วยดูสิดูสิซึ่งชั้นเหล่านี้ก็จะเป็นพวกชุดนอนชุดชั้นในเสื้อผ้าใส่อยู่บ้านนะคะส่วนสองชั้นนี้บอกตามตรงว่าเก็บอะไรแม่ก็ลืมคือเก็บแล้วก็ปิดตลอด โอ้ ชั้นนี้คือเก็บผ้าเช็ดตัวใหม่ๆที่ยังไม่ได้เปิดออกมาใช้นะคะคือจริงๆได้มาจากที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะแล้วก็ยังไม่ได้แกะมาใช้จริงๆแม่เคลียร์ไปหมดเลยก็ได้นะเพราะว่าที่มีอยู่ก็ใช้พอนะเราอาจเอาของใหม่ตรงนี้ไปบริจาคก็ได้นี่ป้ายห้อยนี่คือที่ได้มาจากไปจัดวันเกิดที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะเราก็จะเก็บกลับมาด้วยติดหนึบอยู่กับตู้ โอ้เก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยเอาออกมาดีกว่าเราจะได้มีที่ใส่ของเพิ่มขึ้นนะคะกับลิ้นชักนี้ลิ้นชักนี้คือเก็บของเฌอแตมตอนเด็กๆของเล่นตั้งแต่ห้าหกเดือนน่ะตอนเด็กๆไม่แกะจากกล่องนะแทะทั้งกล่องแบบนี้เลยกางเกงตอนหนึ่งขวบแปรงแปรงผมอันแรกนะคะอายุสิบสองปีแล้วรองเท้าบัลเล่เขาเคยเรียนบัลเล่นะเรียนได้อยู่แป๊บเดียวดูสิคะทุกคนช้อนกินข้าวอันแรกของเฌอแตมฟองน้ำอาบน้ำอันแรกของเฌอแตมโหแม่นี่เก็บสุดยอดเลยเนี่ยอันนี้คือที่แทะๆนะคะที่ให้เด็กเคี้ยวเล่นกัดเล่นเด็กสมัยนั้นฮิตมากนะคะต้องมีอันนี้ที่กัดเล่นที่เป็นรูปกล้วยตรงไปคล้ายๆแปรงสีฟันเอาไว้ขัดเหงือกชั้นนี้แม่ก็จะเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะฝั่งนี้คือชุดต่างๆตอนแรกอะแม่ตั้งใจจะแขวนชุดที่เป็นเข้าชุดมีชิ้นบนและชิ้นล่างเข้ากันคือเหมือนชุดเด็กๆเนาะก็จะมีแบบว่าเสื้อกระโปรงบานๆเข้ากันอะไรแบบนี้แล้วก็พวกชุดเดรสต่างๆซึ่งตอนนี้เฌอแตมโตมากแล้วค่ะสูงมากชุดเดรสเฌอแตมก็เลยยาวมากทุกคนดูยาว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 ลงมาปิดชั้นข้างล่างทำให้ชั้นล่างเปิดยากมากที่บอกว่าสูงคือตอนนี้เฌอแตมสูงเท่าแม่แล้วนะคะอีกไม่นานน่าจะสูงกว่าแม่แน่ๆเพราะฉะนั้นแขวนเดรสตรงนี้ไม่ work แน่นอนตรงนี้เป็นพวกกางเกงขาสั้นนะคะที่เฌอแตมใส่บ่อยๆหยิบง่ายๆก็เลยมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่ก็จะเคลียร์ออกแล้วในตู้นี้นะคะแม่เก็บชุดนักเรียนเฌอแตมไว้นี่คือชุดนักเรียนชุดแรกตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนเลยคือตั้งแต่ประมาณอายุเกือบเกือบสามขวบอะค่ะเก็บเอาไว้ปีละชุดแม่ว่าแม่จะเอาออกแล้วอาจจะเหลือแค่ชุดเดียวเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแต่คนละขนาดเท่านั้นเองนะส่วนข้างบนนะคะกล่อง ดิสนีย์ทั้งหลายก็จะใส่เสื้อผ้าเฌอแตมกับของใช้เฌอแตมตอนเด็กๆหรือว่าความผิดปกติอยู่ที่แม่ที่แม่เก็บทุกอย่างเนาะข้างบนจะเป็นพวกเสื้อยืดแขนยาวแขนสั้นแล้วก็มีพวกแจ็คเก็ตเสื้อคลุมฝั่งนี้จะเป็นชุดที่ใช้เต้นชุดงานโรงเรียนต่างๆแล้วก็ชุดที่แม่อยากเก็บเป็นที่ระลึกนะอย่างอันเนี้ยเต้นตอนสี่ห้าขวบแม่ก็ยังเก็บเอาไว้อะตอนนี้คิดว่าช่องเนี้ยจะเคลียร์ออกนะคะไปเก็บที่อื่นแล้วก็เอาเดรสยาวๆมาใส่ไปช่องนี้เพราะว่าช่องนี้ยาวถึงพื้นเลยด้านบนก็จะเป็นรูปเฌอแตมนะคะตอนเพิ่งเกิดข้างบนนี้แม่เก็บตุ๊กตาที่ระลึกตอนเขาเด็กๆนะตอนนี้เขาอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วก็เดี๋ยวให้เฌอแตมมาจัดการแล้วบริเวณนี้ค่ะที่เก็บโบที่คาดผมเครื่องสำอางต่างๆนานาเนี่ยแม่อยากเอาออกให้หมดเพราะว่าจริงๆตรงนี้เขาเป็นที่แขวนเสื้อผ้าได้อีกหนึ่งชั้นนะคะแม่อยากเอาตรงนี้มาแขวนพวกกางเกงกระโปรงอุ๊ยแล้วกระโปรงจะยาวเกินไหมอ่ะจะแขวนได้ไหมอ่ะอย่างตัวเนี้ยได้อยู่นะเนี่ย ไม่ลากพื้นนะคะแต่ปัญหาก็คือต้องหาที่วางของเหล่านี้ทั้งหมดแล้วตู้เสื้อผ้าเราก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้เองค่ะทุกคนจะไปไว้ที่ไหนได้มาค่ะเรามาจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ให้เฌอแตมกันแม่เคลียร์ลิ้นชักนี้ออกแล้วนะคะของในนี้ก็คือเสื้อหนาวเฌอแตมตอนเด็กๆผ้าเช็ดตัวต่างๆผ้าไทยผ้าอะไรที่แม่ได้มานะคือเมื่อก่อนอะของอะไรที่ไม่มีที่เก็บอะค่ะแม่ก็จะมาฝากเก็บไปห้องนี้เพราะว่าเฌอแตมยังเด็กใช่ไหมเสื้อผ้าก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ไม่ได้เยอะใช้พื้นที่อยู่แค่นิดเดียวแต่ตอนนี้เฌอแตมโตแล้วอะข้าวของเริ่มเยอะล้นแล้วนะคะแม่ก็ต้องมาเอาของที่แม่ฝากออกไปอย่างตรงนี้แม่ฝากกีตาร์ไว้ตั้งอันนึงเนี่ยอันเบิ่มเลยเนี่ยก็ต้องย้ายออกแล้วสองลิ้นชักนี้แม่เคลียร์เรียบร้อยนะคะแม่เริ่มจากตู้ชุดเดรสก่อนนะคะทุกคนเฌอแตมมีเดรสสีฟ้าเยอะมากนี่ทั้งๆที่เป็นคนชอบสีชมพูนะคะแต่เดรสสีฟ้าเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเพราะว่าเวลาไปดิสนีย์แลนด์นะคะเฌอแตมเขาชอบแต่งตัวเป็นเอลซ่าก็ต้องสีฟ้าใช่ไหมชุดที่เป็นเอลซ่าก็คือ นี้ค่ะเคยแต่งไปเป็นเอลซ่าที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะแล้วหลังๆเขาก็มาชอบปีเตอร์แพนนะคะพี่สาวคนโตชื่อว่าเวนดี้นะคะก็ใส่สีฟ้าอีกแล้วก็จะมีซินเดอเรลล่านะคะที่เป็นสีฟ้า มีชุดนี้ที่ยังไม่เคยใส่เลยเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวกันครั้งหน้าเราจะต้องเอาไปใส่ให้ได้เราก็พาไปเข้าตู้เดรสค่ะ แล้วก็มาเป็นเดรสสีชมพูนะคะสีชมพูก็จะเป็นเจ้าหญิงออโรราเจ้าหญิงนิทรานั่นเอง ชุดเดรสน้ำเงินนะคะโรงเรียนเฌอแตมสีประจำโรงเรียนก็คือน้ำเงินเหลืองเราก็จะมีชุดสีน้ำเงินเอาไว้เผื่อใช้ในงานโรงเรียนเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะราวแขวนโซนนี้โซนนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วตอนนี้ก็คืองานใหญ่ก็คือเอาของทั้งหมดตรงนี้ออกมาเปลี่ยนเป็นราวแขวนกางเกงและกระโปรงซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาของพวกนี้ทั้งหมดไปอยู่ที่ไหนดีหรือว่าเราจะต้องย้ายเข้าไปไว้ในห้องน้ำเดี๋ยวแม่ลองจัดการดู เสร็จแล้วค่ะแม่ renovate ตู้เสื้อผ้าเฌอแตมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตู้เสื้อผ้าทั้งห้องแต่งตัวเลย รวมๆแล้วโซนนี้นะคะ โซนนี้ยังเหมือนเดิม ลิ้นชักใส่ของต่างๆนานาและที่เก็บกระเป๋านะคะ ลิ้นชักบนของเรา ตอนนี้ก็มาใส่พวกผ้าเช็ดตัวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ทั้งแบบสั้นแบบยาวแบบเช็ดผม ลิ้นชักบนก็จะเป็นชุดชั้นในถุงเท้านะคะ ต่อมาก็คือชุดนอนผ้าเช็ดหน้า กางเกงขาสั้นต่างๆ ทั้งใส่อยู่บ้านแล้วก็ใส่ไปเที่ยว ชั้นนี้เป็นกางเกงวอร์มกางเกงกีฬา ราวนี้เมื่อก่อนจะเป็นพวกเดรสยาวๆนะ แม่เปลี่ยนมาเป็นเสื้อยืดที่เฌอแตมชอบใส่ เขาจะได้หยิบได้เองง่ายๆ ปกติอันเนี้ยจะอยู่บนนั้น ค่อนข้างสูงหยิบลำบาก ก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ ราวนี้คือราวเสื้อผ้าใส่บ่อยนะคะ ข้างหน้าเนี้ยจะเป็นพวกชุดนักเรียนเสื้อพละ เสื้อยืดใส่ง่ายๆ เสื้อเชิ้ตนี่แม่เรียงตามสีให้ด้วยนะ เสื้อยืดมาถึงตรงนี้สีดำแล้วเราก็จะเริ่มเสื้อเชิ้ตตรงนี้ กล่องเครื่องสำอางส่วนหนึ่งเราก็จะมาไว้ตรงนี้นะคะ ลิ้นชักตรงนี้ค่อนข้างเปิดยากเพราะว่าอยู่เตี้ยมาก แม่ก็จะใส่ของที่หยิบไม่บ่อยนะ อันนี้เป็นเสื้อที่ระลึกเนี่ย เสื้อตัวนี้มีเขียนว่าเฌอแตม อันนี้คือเฌอแตมภาษาฝรั่งเศสนะคะ พวกนี้คือเสื้อสำหรับเวลาไปเที่ยวหนาวๆนะคะ ที่จะแบบคอเต่าแขนยาวที่เอาไว้ใส่ข้างในสเวตเตอร์อีกทีหนึ่ง เราไม่ได้ใช้บ่อยๆ แม่ก็มาไว้ที่ลิ้นชักนี้ ส่วนลิ้นชักนี้ก็คือชุดว่ายน้ำ ส่วนข้างบนค่ะที่หยิบยากๆตรงนี้จะเป็นเสื้อที่เฌอแตมไม่ยอมใส่ แม่จะต้องเป็นคนหยิบไปให้แล้วบอกว่าวันนี้ทำงานใส่ตัวนี้นะแล้วก็คาร์ดิแกนนะคะแจ็คเก็ตต่างๆ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเดรสยาว ชุดเต้นค่ะ เขาก็จะมีชุดเต้นของทีมเขาก็มาไว้ตรงนี้เพราะนานๆใช้ที แล้วก็ราวที่เพิ่มมาราวนี้เราจะแขวนกางเกงต่างๆ ขาสั้นขายาวกระโปรง พวกท่อนล่างทั้งหลายนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตู้เครื่องสำอางค่ะ ย้ายมาไว้ตรงนี้เลย ชั้นพวกนี้นะคะ คืออุปกรณ์แต่งหน้าทำผม เครื่องสำอางแล้วก็โบติดผมที่คาดผมต่างๆสองอันนี้เป็นที่คาดผมดิสนีย์ แล้วก็จะมีตะกร้าผ้าใช้แล้วเพื่อลงไปซัก ประตูนี้ก็คือห้องน้ำเฌอแตมนะคะ ข้างหน้าก็แขวนของอะไรเนี่ย กระเป๋าตรงนี้เดี๋ยวแม่ย้ายไปใส่ในตู้กระเป๋าดีกว่า ย้ายกระเป๋าไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีแขวนโบยาวๆ ที่ถ้าใส่ตู้จะยับนะคะ กับสร้อยคอโชเกอร์ต่างๆ แล้วก็มีเนคไทด้วย เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำเฌอแตม นี่คุณพ่อเขามีราวนี้มาห้อยไว้เฌอแตมด้วยนะ เอาไว้ห้อยออกกำลังนะคะ ไม่รู้ได้ออกกำลังบ้างหรือเปล่า ด้านหน้าห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เอาไว้นั่งแต่งตัวทาครีมทาหน้าทาตัว แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ เคยมีน้องถามว่าแม่ติดไฟอะไรสีอะไร เป็นไฟแบบเปลี่ยนสีได้หลายๆสีแบบนี้เลย แม่ซื้อที่โฮมโปรนะคะ มาถึงก็ติดตั้งง่ายมาก เปลี่ยนสีได้ด้วยอะแต่ในกล้องจะเห็นไหม สีเขียว เขาจะมีแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเองอัตโนมัติด้วยนะ เปลี่ยนเป็นฟ้า เปลี่ยนเป็นม่วง อันนี้เปลี่ยนอัตโนมัตินะคะ นี่แบบกระพริบปิ๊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 บ เปลี่ยนตลอดเวลา ตอนนี้แม่เปลี่ยนเป็นแบบสีเขียวสีเดียว ปกติแล้วอะแม่จะกดไว้ที่สีขาว เพราะว่าอยากได้ความสว่างเฉยๆนะ หลายสีมากแม่ก็จะปวดตา แต่เวลาเฌอแตมมานั่งเฌอแตมก็กดสีตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเสร็จแล้วแม่ชอบมากเลย แม่ว่าเฌอแตมจะต้องหยิบของได้ง่ายขึ้น แล้วก็ของที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเฌอแตมแม่ก็ย้ายออกไปแล้ว เขาก็น่าจะมีพื้นที่วางของของเฌอแตมมากขึ้นนะ ถ้าชอบเรื่องแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ